สวัสดีครับผม พอดีเรา วันนี้ พอดีเดินทางผ่านเส้นทางมานะครับผม มีการเรียกตรวจจับประชาชนของ จราจรนะครับ ของจราจรสภ.เมือง โคราชนะครับผม พี่เขาแจ้งข้อหาอะไร
เพราะว่าผมวิ่งผิดเส้นทางผมวิ่งมาเส้นกลางนั่นแหละ
อ๋อ เดี๋ยวดูเฉยดูเฉย
เออ
ขอไปสั่งนะ
ผมจะเอาไปสั่งนะครับผมไม่มีตังค์จ่ายหรอกผมมีมา400แล้วหมดมางานเงินยังไม่ออก
เออ ดูดีว่า
ครับ
ที่มาเส้นทางไหนอ่ะมาตรงไหน
เส้นกลางนั่นน่ะ
มาเส้นกลางนี่จะไปไหนจะเลี้ยวขวาใช่ไหม
เลี้ยวไปนี่ครับไปสระบุรี มาเส้นที่สอง
พี่เมื่อกี้ทำไมไม่
ไหน
เขาผิดตรงไหนอ่ะพี่
ไหน
ที่ยังไงอ่ะ
คันนี้ใช่ไหม
ครับ
เขาวิ่งขวาไม่ครับเขาวิ่งซ้ายคันนี้ถูกนี่คันนี้วิ่งถูกครับ
ผมวิ่งกลาง ใช่ผมวิ่งอยู่คันโน้นวิ่งอยู่ช่องโน้น
นี่ ถ้าเขาวิ่งช่องนู้นแต่ผมว่าขอดูไปขี่แล้วผมจะออกใบสั่งให้เขา
ใช่
ถ้าเขาผิดก็ออกไปสั่งมาเลยอย่าเรียกเขาป้อม
ครับ ใช่ ไม่ผม
ก็จะให้เอาไว้สั่งผม
ก็ใบสั่งอยู่นี่ไง
ใบสั่ง
ไม่มีตังค์
ใบสั่ง
เอามายัง
จ่ายแล้ว
อยู่นี่เดี๋ยวนี่กันไหนใบสั่ง
ใบสั่งก็ถือไปเขียนที่นู่นเลยไม่ต้องเรียกเขาป้อมหรอก
ใช่คือต้องจอดก่อนนะครับคือต้องจอดก่อนแล้วผมว่าต้องเรียกเขามาชี้ให้มาอธิบายเขาว่าเขาต้องวิ่งช่องไหนอยู่เลนไหนนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็วิ่งไม่ถูก
ผมคิด
ครับผม
นะครับ
ว่าติดเวลาผมก็เลยสงสัยว่าติดเวลาใช่ไหมว่างั้น
บางทีก็ว่ากล่าวเตือนก็ได้เขาไม่รู้
คือผมต้องมาให้เขาดูว่าคือเขาผิดนี่ผิดตรงไหนเพราะอะไร
วิ่งกลางวิ่งกลางยอมรับว่าวิ่งกลางไม่เถียงว่าวิ่งนั่นแต่ว่าต้องเท้าซ้ายผมแต่ว่าช่วงนั้นมันเข้ามาไม่ได้มันเบียดเข้ามาไม่ได้
ใช่
เป็นช่วงชั่วโมงเร่งด่วนเยอะๆออกความสะดวกนะครับผมเนาะ
ครับ ใช่
ไม่ไอ้ถ้ามันนี่มันเลยชั่วโมงเร่งด่วนไปแล้วชั่วโมงเร่งด่วนมันเวลาห้ามัน 7 นาฬิกาถึง9 นาฬิกา
คนก็ คือบางทีพี่มันเป็นรถมันติดรถมันเยอะ
รถนี่ไม่ติดนะครับ
รถนั่นจริง
บางครั้งอ่ะ
ครับ
เราไม่ได้ตั้งด่านบางครั้งเราเอาความสะดวกเป็นหลักนะพี่นะไม่ใช่มาโบกของเขาแล้วก็มาเรียกเขามาข้างทางคุณถือไปสั่งไปนู่นเลยไปเขียนเลยไปสั่งไปเขียนที่หน้างานเลย
ผมคือผมไป ผมก็ต้องมาชี้แจงให้เขาดูว่า
บางครั้ง
ผมว่าบอกเขาว่าเขาอยู่ช่องไหนอะไรยังไงนะครับ
ก็ต้อง
จะได้บอกให้ถูก
ฟังประชาชนด้วยนะครับผม
แล้วเราก็มี
ไม่ใช่จะเขียนไม่ใช่จะออกไปสั่งอย่างเดียวต้องดูต้องฟังเหตุผลเขาด้วยนะครับ ปรับอย่างเดียวเลยนะครับ
ก็เนี่ยผมวิ่งมาแต่พอดีมันรถมันมาแบบนั้นนะครับ
ใช่บางที
รถใหญ่ๆใหญ่ๆมา
ก็ต้องฟังประชาชนบ้างนะครับผมเพราะในใบสั่งมันไม่มีข้อแก้ต่างนี่
มานี่ครับ
เพราะตอนนี้มันก็มีปัญหาเรื่องของใบสั่งอยู่แล้วนะครับเนี่ยเรียกเขามาต้มป้อมทำไมพี่ขอดูหน่อยพี่ครับ เขาปรับพี่อะไรอ่ะปรับข้อหาอะไร
ของผม
อันนี้เป็นใบสั่งเนาะ
ใช่ครับ
พี่ปรับไปยังอ่ะ
ปรับแล้วครับ
ฮะ
ปรับแล้วเดี๋ยวผมรีบครับ
เดี๋ยวฟังก่อนสิคือปรับยังไงอ่ะเขาปรับเท่าไหร่
นี่ครับ
ปรับที่ป้อมเหรอ
ครับผม
ปรับที่ป้อมนะ
ครับ
อันนี้เป็นอะไรอ่ะ อันนี้เป็นใบสั่งแล้วบางงานแล้วไม่มีใบเสร็จเหรอ อันนี้พี่จ่ายตังค์เขายัง
ยังผมเดี๋ยวผมจะไปจ่ายทีหลังเพราะลูกค้าผมรีบ
อ๋อยังไม่จ่ายใช่ไหม
ครับ
อ๋อเอาใบสั่งให้ เนี่ย บางทีนะเป็นชั่วโมงเร่งด่วนนะพี่เนาะ บางทีก็ว่ากล่าวเตือนก็ได้บางทีชาวบ้านเขาไม่รู้นะครับผมเนาะ
ยังไงครับยังไง ใครไม่รู้ครับ
เออ
ใครไม่รู้ครับ
แล้วบางทีเรียกเขาป้อมมันยังไงอ่ะพี่
ใครไม่รู้อ่ะก็รับไปสั่งไงครับพี่ครับ
อะ
รับไปสั่ง
ก็มาเขียนข้างนอกก็ได้ไม่จำเป็นต้องเรียกเขาป้อมหรอก
รับไปสั่งครับพี่ครับรับไปสั่งเนาะ
เออมันดูไม่สวยงามไง
ครับไม่สวยได้ไงพี่
ก็ไม่สวยงามก็คือเขียนตรงนี้เลยเขียนตรงข้างหน้านี่เลยพี่
มันมีที่นั่งเขียนนะครับ พี่เขียนเยอะพี่เนาะ
โอ้ย
พี่เนาะมันไม่เกี่ยวหรอกครับพี่
เอางี้
คนขับรถรู้ทุกคนนะพี่เนาะ
ท่านสารวัตรให้ผมมาคอยดูแล
ไม่ว่าคนขับรถทุกคนพี่ไม่ต้อง
ท่านสารวัตรให้ผมมาคอยดูท่านนี่นะ
ได้ดูแลเลยครับ
ท่านสารวัตรอนันต์นะ
ดูเลย ครับดูเลยครับดูเลยพี่ดูเลยไม่เป็นไรครับดูได้
คุณใบสั่งคุณเขียนตรงนอกเลยไม่ต้องเขียนเข้าป้อมหรอก
ทำไมล่ะครับ
คุณเขียนข้างนอกเลย
ทำไมล่ะครับมีอะไร
6602ไม่ต้องเรียกเขาไปป้อมหรอกครับผม
เขียนไว้ในตู้เป็นไร
เออ
มีอะไรเขียนในตู้เป็นไร
ฮะ
เขียนในตู้เป็นอะไร
ก็ไม่มันไม่สวยงามไงท่านพี่
มันไม่สวยงามไงมันมีความสวยไม่เกี่ยวเลยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
พวกคุณก็เขียนข้างนอกเลยก็ได้ไม่ต้องเรียกเขาป้อมหรอกมัน
ไม่เกี่ยวกับความสวยความงาม
ไม่สวยงาม
ยอมความสวยความงามอะไร
ไม่ได้ดิตามกฎหมายตามระเบียบตามคำสั่งมันก็ต้องไม่ได้
กฎหมายนะข้อกฎหมายมาดูครับ
ให้มันถูกต้องชัดเจนไปเลยนะครับผมเนาะต้องเรียกเขาป้อมหรอก
เอากฎหมายดูได้ดูกฎหมายด้วยว่าเขียนนำเขียนในตู้อะกฎหมายดูหน่อย
มันเป็นระเบียบนะพี่มันเป็นระเบียบในการที่คุณจะมาเรียกประชาชนไง
เป็นระเบียบดูหน่อยดูหน่อยเอากฎหมายดูหน่อยกฎหมายดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
เพราะฉะนั้นเป็นระเบียบมันเป็นระเบียบ
ดูหน่อยดูหน่อย
ที่คุณจะต้อง
พี่เอามาดูหน่อย
เอางี้ดูฟังนี้ก่อนพี่เอา พี่มีไลน์ผมไหม
ไม่มี
เนี่ย จากอาจารย์เลยเนี่ยจากท่านอาจารย์นี่เลย
ดูครับไม่
เนี่ยท่านมีไลน์ผมเรียกผมเลยเนี่ย
เป็นไรครับ
เนี่ยมันดูไม่สวยงามเนี่ย
ไม่สวยงามยังไงก็นั่งเนี่ยดูเลยก็นั่งก่อนนะครับ
พี่ก็ดูอ่ะพี่ดูพี่ดู พี่ดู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 เขามาดูดิมาดูบอกให้ดูเรียกดูนี่ไม่ใช่เหรอ
ทำไม
บอกให้เรียกมาดูก็ไม่ดูนี่พี่นะครับ ถ้าเขาผิดแล้วออกไปสั่งไปเลยเขียนข้างนอกนี่ พี่ดูเนี่ยมีไลน์ไหมล่ะผมเดี๋ยวผมส่งให้ดูเนี่ย
ฮะ
มีไลน์ไหมดูให้ดูเนี่ย
โอ้ยผมมี ดูตลอดแหละผมดูตลอด
เออ
ไร้สาระครับ
ไร้สาระยังไงพี่
บางทีดูสาระ
มันเป็นระเบียบเป็นกฎระเบียบที่คุณจะต้องทำ
ระเบียบแบบไหนเราเอาเข้ามาดู
ระเบียบปฏิบัติขั้นตอนในการที่คุณจะเรียกประชาชนเข้ามาตรวจนี่ไง คุณจะมาอ้างนี้ได้ไงล่ะ กฎระเบียบมีให้ปฏิบัติตามไม่ใช่ว่าคุณจะมาเรียกตรวจเรียกตัวประชาชน เรียกเขาป้อมเพื่ออะไร
แต่ในความเป็นจริงนะครับที่เราพบเห็นกันที่ FC ไลน์มาถามเนี่ยคือว่า ตำรวจจราจรเนี่ยก็เรียกรถหยุดไว้ก่อน แล้วก็ไปเดินรอบ
ในการที่คุณจะเรียกประชาชนเข้าตรวจเนี่ยคุณก็ต้องมาแจ้งข้อกล่าวหาด้วยใบสั่งนะครับ
รถใช้
นะ มาเขียนข้างนอกเลยไม่ต้องเรียกเข้าไปในป้อมหรอก
เป็นแนวทางที่ไม่
มันไม่สวยงามนะครับไม่สวยงามเลย นะ เพื่อความสวยงามสง่างามของระเบียบขั้นตอน นะครับ เขาไม่อยากให้ทำไม่อยากให้เรียกเข้าไปในป้อมไง เป็นจุดป้อมของ จราจรนะครับผมสภ.เมืองโคราชนะครับ ใบสั่งก็ออกไปเลยใบสั่งไม่ใช่เรียกเข้าป้อมไปเข้าป้อมไปทำเพื่ออะไร มันจะได้โปร่งใสตรวจสอบได้ไง เจอความผิดของประชาชนเนี่ยมันก็สามารถว่ากล่าวตักเตือนได้ไม่จำเป็นต้องเรียกเข้าป้อมมันดูไม่สวยงามเป็นระเบียบคำสั่งนะครับ วัตถุประสงค์เขาให้เพื่ออำนวยความสะดวกในช่วงเวลาเร่งด่วนไม่ใช่ดักจับนะครับผม เดี๋ยวผมจะเรียนถามนะ6602มาดักจับประชาชนประจำนะครับผม จราจรสภ.เมืองโคราชนะครับ เขาให้อำนวยความสะดวกดูแลนู่นน่ะ ตามไฟแยกสีไฟแดง ไม่รถมันติดไม่ให้เกิดปัญหาจราจร วิ่งออกไปขวางรถเขาโบกเข้ามาข้างทางเพื่อออกใบสั่งโอ้มัน วัตถุประสงค์ ที่เขาให้พวกคุณมาดูแลเนี่ยเขาดูแลความ ดูแลเรื่องของ อำนวยความสะดวกดูแลการจราจรนะครับไม่ใช่ตั้งการตั้งด่านถ้าคุณจะตั้งด่านคุณก็ตั้งไปเลย อันนี้ไม่ใช่ด่านมันคอยโบกดักจับประชาชนเรียกเข้าข้างทางเรียกเข้าป้อมเพื่อไปออกใบสั่ง มันดูไม่สวยงามนะครับเพื่อนๆ